สวัสดีครับเจอกับทีมงาน EcuRemapPowerX ฮะ ช่างแบงค์อยู่แถวคูบอนกรุงเทพมหานครนะครับ เสี่ยตุ้ยฮะคนนครสวรรค์ฮะมาอยู่กรุงเทพเป็น 10 ปีแล้วมาคุยกันเรื่องความหลังรถสองจังหวะเก่าๆนะเทน่า KR กันนะฮะ <laughs> อากาศดีฮะแดดร้อนเปรี้ยงเลยเดี๋ยวมาดูกันฮะคันนี้ทำ stage 2นะพร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดด้วยเอาควันประมาณสัก 80% นะครับก็ <coughs> ติดตามกันมานานครับมีโอกาสก็นัดแนะมาเจอกันนะครับ นัดกันมา 3 วันแล้วกว่าจะได้มานะครับสติกเกอร์ได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ Power X ติดด้านหลังเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับคุณตุ้ย
ครับสวัสดีครับ
อยู่นครสวรรค์
<laughs>
มาอยู่กรุงเทพเป็น 10 ปีแล้วเนาะ
ครับ
1.9 ของเดิมอืดไหม
เออครับ
นะวันนี้มาติดมาจูนใหม่นะครับ Power X แล้วก็ถือรีโมทให้ผมหน่อยรีโมทอยู่ไหนนี่ตอนนี้เปิดควันอยู่นะเดี๋ยวตอนนี้เปิดควันอยู่นะครับ นี่ฮะสติกเกอร์ติดเรียบร้อยแล้ว Power X นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะหล่อจริงๆฮะคันนี้ลมดำมาเรียบร้อยแล้วสำหรับกันชนโทษทีฮะไฟท้ายนะครับเอาดูเปิดควันก่อนเอาคุณตุ้ยเบิ้ล อ้าวเบิ้ล ครับ เบิ้ล โอเคครับผม คุณตุ้ยลองปิดสวิตช์ครับปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ อ้าวเบิ้ล นะครับปิดได้ 100% ปิดได้ 100% นะขอบคุณคุณตุ้ยด้วยครับ EcuRemapPowerX ฮะไว้เจอกันใหม่ครับ